การดูแลและการรักษาแผ่น Cooling pad ให้มีสภาพคงทนแล้วก็ใช้งานได้นาน มีประสิทธิภาพดีเสมอนะครับ มันก็จะมีวิธีการในการควบคุมดูแลอยู่นะครับ ประการที่1นะครับก็คือน้ำที่ไหลผ่าน Cooling pad นะครับควรจะมีค่า pH อยู่ระหว่าง 6 ถึง 8 ก็คือมีค่า pH เป็นกลางนั่นเองจะเหมาะที่สุดนะครับ แล้วก็มีความกระด้างไม่ควรที่จะเกิน 100 ถึง 150 ppm นะครับ ประการที่2นะครับก็คือควรจะมีการถ่ายน้ำทิ้งบ้าง เนื่องจากว่า ระบบ Cooling pad เนี่ยนะครับมันเป็นการระเหยของน้ำเพราะฉะนั้นน้ำก็จะมีการระเหยออกไปตลอด เมื่อปั๊มน้ำดึงน้ำผ่านขึ้นไปบนแผ่น Cooling pad น้ำก็จะมีการระเหยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมีการระเหยนะครับ สิ่งที่มันไม่ระเหยก็คือแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำสารแขวนลอยต่างๆ ที่อยู่ในน้ำมันไม่ระเหยนะครับแล้วมันก็จะไหลลงมารวมอยู่ในถังพัก แล้วเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไป เป็นระบบเติมน้ำอัตโนมัติเติมน้ำใหม่เข้าไป เพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำน้ำก็จะระเหยไป แต่ในส่วนของแร่ธาตุ สารแขวนลอยต่างๆ มันไม่ระเหย เพราะฉะนั้นพออยู่ไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้ความเข้มข้นของสารแขวนลอยที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับเรียกว่า total dissolved solution นะครับ TDS สูงสูงขึ้น เพราะนั้นบางทีมันอาจจะสูงเกินไป แล้วมันก็จะทำให้ Cooling pad ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการถ่ายน้ำทิ้งบ้างจำเป็นต้องมีการทำความสะอาดถังพักบ้าง นะครับตามกำหนดนะครับ แล้วก็ ไม่ควรที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อ หรือว่าสารเคมีในการฆ่าเชื้อในกลุ่มของ oxidizing agent นะครับ ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน นะครับตัวอย่างอย่างเช่นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน หรือว่ามีฤทธิ์ในการทำความสะอาด หรือว่ามีฤทธิ์ในการกัดพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่น cooling pad เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีตะไคร่น้ำมีสิ่งที่เป็น จุลชีพอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสารอินทรีย์เนี่ย สาร oxidizing agent ตัวนี้มันก็จะไปกัด แล้วก็มันก็จะทำให้ อายุในการใช้งานของ cooling pad เนี่ยสั้นลง นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าห้ามใช้สารประกอบพวกทองแดงหรือว่า copper compound นะครับ แล้วก็พวกจุนสีนะครับในการกำจัดเชื้อราแล้วก็กำจัดตะไคร่น้ำนะครับ หรือว่ากำจัดพวกสาหร่ายในถังพักน้ำนะครับ หรือว่าตะไคร่น้ำที่อยู่ในถังพักนะครับ เนื่องจากว่าสารในกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม copper นะครับ มันก็จะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อน เพราะนั้นมันจะไปกัดเยื่อกระดาษที่เป็นเยื่อเซลลูโลสนะครับ แล้วก็อีกประการก็คือมันมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนพวกโลหะ นะครับ พวกเหล็ก พวกสแตนเลสนะครับ หรือว่าพวกอลูมิเนียมนะครับ มันก็จะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ เพราะนั้นห้ามใช้นะครับ สารประกอบ ในกลุ่มที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบ นะครับ ควรจะใช้มุ้งไนล่อนนะครับ หรืออาจจะใช้ซาแลนที่เราเรียกกัน หรือว่าตะข่ายพรางแสงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดด โดน แผ่น cooling pad โดยตรง แล้วก็ป้องกันไม่ให้พวกแมลงต่างๆ หรือว่าเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ เศษดอกหญ้าต่างๆ มาติดอยู่หน้าแผ่น cooling pad นะครับ เพราะนั้นควรจะติดพวกนี้ป้องกันไว้ห่างจาก cooling pad ประมาณ 1 เมตรนะครับ ทำไมต้อง 1 เมตรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติด ตั้งตะข่ายพรางแสงหรือว่าสแลนใกล้แผ่น cooling pad มันจะทำให้อากาศหรือว่าลมที่มันพัดเข้ามามัน flow ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นติดตั้งระยะห่างไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ควรจะล้างทำความสะอาดแผ่น cooling pad บ้างนะครับต้องมีกำหนดในการล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยให้ cooling pad แห้งสนิทนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะครับอันนี้คือหลักในการ ดูแลนะครับแล้วก็จะต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในถังพักเป็นประจำนะครับอันนี้กำหนดไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับอย่างน้อยที่สุดสัปดาห์ละครั้ง นะครับแล้วก็ควรจะปิดถังน้ำนะครับหรือว่าถังพักต่างๆไม่ให้โดนแสงแดดไม่ให้แสงแดดส่องถึงนะครับเพื่อป้องกันพวกสาหร่ายหรือว่าพวกตะไคร่น้ำที่มันจะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องระวังไม่ให้แผ่น cooling pad สัมผัสกับอาหารสัตว์สัมผัสกับปุ๋ยสัมผัสกับมูลสัตว์นะครับหรือว่าสัมผัสกับผงซักฟอกหรือว่าสารประกอบพวกฟอสเฟตแล้วก็สารในกลุ่มของสารอินทรีย์นะครับซึ่งมันจะทำให้แผ่น cooling pad เนี่ยนะครับเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าอายุการใช้งานมันจะสั้นลงนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะเก็บอาหารสัตว์หรือไม่ควรที่จะเก็บไข่ไว้ใกล้แผ่น cooling pad นะครับโดยเฉพาะยิ่งด้านในของโรงเรือนนะครับด้วยเหตุผลเพราะว่าพวกอาหารสัตว์หรือว่าพวกผลผลิตนะครับผลผลิตก็คือไข่นะครับไม่ควรตั้งใกล้แผ่น cooling pad นะครับเนื่องจากว่าหนูเนี่ยนะครับมันจะได้กลิ่นและมันก็จะกัดทะลุแผ่น cooling pad เข้ามาข้างในได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาด นะครับ